จะ บัญชา ฟัง
เฮ้ย ซาลาเปา
มาแม่จานก็เม่นไปไหนแล้ว
ฟัง
มาฟังทุกคนเลยเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
บัญชา
เฮีย
ไต่เสียจะบัญชาแล้วมาเลย
เฮียเฮีย เฮียเฮียด้วยอากงจะบัญชา
จะบัญชา
หัวหน้าเจ้าหน้าที่น่ะมาเลยเฮียน่ะ
เฮ้ย ผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่เหรอ
มา เฮียด้วย
เร็ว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 
อ้าย มอบหมาย ลงมอบหมายให้เด็กๆ
คุก
คุกเข่า
คุกเข่า
ภูเขา
โอ้ชม
ฟังนะ จด คุย กี ทุกครั้ง ให้ ดู คิว เวลา ให้ดี เอา ไม่เกิน ห้าคิว
อืม
พอ เยอะมาก สงสาร ร่างกาย มนุษย์ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ
ประการ ต่อมา คุยกี ทุกครั้ง ให้ จุด ธูป ให้ ใหญ่จุดธูปใหญ่ หน้าศาล ต่อ อย่า ขาด ประการสาม เดือนเจ็ด นี้ ผี มาก กู้ภัย ทั้ง หลาย จงระวัง ขณะ ทำงาน ให้ดี ทำ ดี ฮุกโจ้ พก ไป ด้วย ประการสี่ ให้ เก่ง เก่งจูเหรอคะเก่งจู สวดมนต์ อมีทอเก่ง ทุกวัน จน สิ้น เดือน เจ็ด ประการ สุดท้าย จง สร้าง บุญ บารมี ทุกคน ปีนี้ ผ่าน พ้น เดือนเจ็ด ปี ออก ปีวอก จะเป็น เช่น ดอก ผุด จากน้ำ จะ เสียใจ ไป ได้ จงเร่ง สร้าง บารมี ให้ ดี แท้ มิใช่ มา แน่ๆตอน มี งาน ทำ อะไร อยู่ มุม ไหน ใน สาม โลก นี้ หรือ คิด อะไร พูด ไม่ดี จง ระวัง จะ ปาก แตก ฟัน คุด ได้ อย่า หา ไม่ เตือน ทุก ครั้ง ที่ ออก วิ่งไป จง มั่นใจ ค่า ดู ตลอด เว เวลา เจริญ พร
คุยกีทุกครั้งให้ดูคิวเวลาให้ดี เอาไม่เกินห้าคิวพอ เยอะมากสงสารร่างกายมนุษย์เข้าใจไหม ประการต่อมาคุยกีทุกครั้งให้จุดธูปใหญ่หน้าศาลต่ออย่าให้ขาด ประการที่สามเดือนเจ็ดนี้ผีมาก กู้ภัยทั้งหลายจงระวังขณะทำงานให้ดี ทำดีฮุกโจ้ พกไปด้วย ประการที่สี่ให้เกงจูสวดมนต์อมิถอเกงทุกวันจนสิ้นเดือนเจ็ด ประการสุดท้ายจงเร่งสร้างบุญบารมีทุกคน ปีนี้ผ่านพ้นเดือนเจ็ด ปีวอกจะเป็นเช่นดอกผุดจากน้ำ จะเสียใจไปได้ จงเร่งสร้างบารมีให้ดีแท้ มิใช่มาแน่ๆตอนมีงาน ทำอะไรอยู่มุมไหนในสามโลกนี้ หรือคิดอะไรพูดไม่ดีจงระวังจะปากแตก ฟันหลุดได้
มันคุด
ฟันครุฑ ฟันคุดได้ อย่าหาไม่เตือน ทุกครั้งที่วิ่งออกไปจงมั่นใจข้าดูตลอดเจริญพร อาจารย์คะตรวจกระด้งอยู่ไหน
เออ อากงขอเรียนถามด้วยครับว่าลงคุยกีทุกครั้งให้ปักธูปใหญ่เนี่ยใช้สามดอกหรือหนึ่งดอกครับ
สาม
สามดอก
ครับ มาจับตรงนี้ลูกจับกระดาษหน่อยสวยงามนะครับ
จุสาเอาเอาเลื่อนขึ้นมาเอาเลื่อนขึ้นมาก่อนเลยโต๊ะเอาโต๊ะ